กมธ.กฎหมายจ่อสอบตำรวจจับนักกิจกรรมซัดน่าอับอายชาวโลกจากกรณีที่สมาพันธ์นิสิตนักศึกษามุสลิมแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หัวหมากเข้าควบคุมตัวสามนักศึกษามรามคำแหงที่ห้องพักเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยอ้างว่าจะก่อความไม่สงบในระหว่างการประชุมเอเปกล่าสุดนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่ามีนักศึกษามุสลิมจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสามคนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าค้นที่พักก่อนควบคุมตัวไปที่สน.หัวหมากโดยทางตำรวจอ้างเหตุว่าอาจก่อความไม่สงบระหว่างประชุมเอเปกต่อมาเมื่อทั้งสามคนติดต่อทนายความส่วนตัวได้แล้วทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าหากลงลายมือชื่อยินยอมให้เข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลและบันทึกประจำวันก็จะปล่อยตัวล่าสุดได้รับการปล่อยตัวแล้วนายรังสิมันต์โรมกล่าวว่าผมก็พอจะเข้าใจอยู่ว่าในช่วงประชุมเอเปกนั้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคงไม่อยากเสียหน้าเวลามีใครออกมาประท้วงแต่การให้ตำรวจมาไล่ล่าจับประชาชนแบบเลื่อนลอยด้วยข้ออ้างแค่ว่ากลัวจะไปก่อความไม่สงบสิ่งนี้แหละที่ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นที่น่าอับอายขายหน้าต่อประชาคมโลกอย่างแท้จริงดังนั้นจะขอนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนภายในการประชุมครั้งถัดไปเพื่อพิจารณาหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำที่น่าเสื่อมเสียเช่นนี้จากเจ้าหน้าที่รัฐอีก